ไหนคะ
อันนี้
เอาไหนตกลงเอาน้ำซุปข้น อันนี้ค่ะเทมปุระอะไรนี่ทงคัตสึราเมงแล้วก็
รับเป็นเซตไหมครับ เป็นเซตโปรโมชั่นที่อยู่ด้านหลังนะครับ
เห็นไหม มีชุดเซตนะลูก
พร้อม เกี๊ยวซ่าแล้วก็ชาเขียวก็มี
อันนี้เหรอ เอาเซตนี้ไหมคะ เอาไหม เอาเซตนี้นี่มีเกี๊ยวซ่าด้วย เอาชุดนี้ค่ะของน้อง
เป็นเซตนะครับ
จ้ะ
ชาเพิ่ม refill ไหมครับ10 บาท
เอาหนูจะกินน้ำเยอะไหมลูก
ไม่
ไม่แก้วเดียวก็ได้ค่ะ
แก้วเดียวนะครับ
จ้ะ เดี๋ยวนะ ของพี่ดูก่อน
มันคืออะไร คืออะไรอ่ะ
อันนี้เอา เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าอีกแล้ว
เซตหาลายนะครับ refill ไหมครับ
พีเจ พีเจ
เอาอันนี้ค่ะเซตเอ
เป็นเซต A นะครับ
จ้ะ
จะ refill ไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แก้วเดียวนะครับ
ค่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลย
อะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่กิน ไม่เอาแล้วค่ะ พอละ
ไม่กินด้วยไหม
กินแม่ก็สั่งแล้วลูก
สั่งอันไหนอ่ะ
มันจะอิ่มไหมอ่ะ
อิ่ม
อิ่มก็อิ่ม อ่ะพอแล้วล่ะค่ะ
เป็นเซตเทมปุระทงคัตสึนะครับ แล้วก็เป็นเซตบุตายากิมิโซะนะครับ
จ้ะ จ้ะ หวานอร่อย
อร่อยมาก
อ่ะอันนี้คือหน้าตา บูตะโยกิมิโซะราเมน
พอชิมแล้ว แต่กินไม่ได้
โอ้ยหิวมาก อันนี้ของแม่ได้ล่ะ
ขอชิมเป็นคำแรกก่อน
<laughs> อ่ะชิม ชิม อร่อยไหมคะ บอกด้วยอร่อยไหม
อือหือ
ไหนดูหน้าตาคนอร่อย อร่อยแล้วหน้าตาอย่างนั้น เอามาแล้ว มาแล้วอะไรอันนี้ นั่นเรียกว่าอะไร เกี๊ยวซ่า
ยกซ่า
เกี๊ยวซ่าทอด ไม่ค่อยได้กินเนาะเพราะจำชื่อไม่ค่อยได้ นานๆจะกินทีหนึ่ง ชอบกินเทมปุระ
เทมปุระอยู่ไหน
เดี๋ยวก็มาของหนู เดี๋ยวแม่ขอกินกุ้งตัวหนึ่งนะ
อ่าฮะ
โอเคปะ
แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินใช่ มาแล้ว เทมปุระทงคัตสึราเมง แล้วจัดการกุ้งไปแล้ว กินหางกุ้งเหรอ ไม่เอาตัวนี้นะถ้างั้นนะ
ไป อือหือ
อ่ะ งั้นย้ายถ้วย เอาของหนูปะ อ่ะยกของหนูไปลูก ขอแบ่งกุ้งนะ
อือฮะ
แฮะ เนื้อชิ้นใหญ่ๆ เนื้อชิ้นใหญ่ๆ แล้วเราก็กินหมดแล้ว แล้วเราก็กินหมดแล้ว ไหน อิ่มไหมคะ อิ่มไหม อิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะพูดดีๆ
อร่อยมากเลยทุกคน
เอาวันหลังจะมากินอีกไหม
กิน กินอีกแต่จะสั่งตามเหมือนแม่
<laughs> อยากกินมันแม่
แล้วก็เอาพี่เฟิร์นมาด้วย
เออเอาพี่เฟิร์นมาด้วยอ่ะเอายายมาด้วยเนาะ
อ่าฮะ
เออกินอะไรอร่อยๆต้องคิดถึงยายด้วย โอเค บ๊ายบาย ทั้งหมด 278 บาท 278 บาท อิ่มแปร่